สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ ฝ้ายตั้งเป็น playlist แยกเอาไว้ให้ดูง่ายในแต่ละเรื่องค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ข่าวดี พัฒนาชุมชน รับสมัคร 9,188 อัตราค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อจัดจ้างเป็นลูกจ้างเหมาบริการนะคะ ปฏิบัติภารกิจตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะจำนวน 9,188 อัตรา เงินเดือน 9,000 บาทนะคะ ซึ่งมีระยะเวลาในการจ้างนับตั้งแต่วันที่จ้างจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ค่ะ โดยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต และพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ พัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่ 73 จังหวัดค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเอง และขอรับใบสมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะ ที่มีพื้นที่ดำเนินงานตามโครงการ 575 อำเภอทีเดียวค่ะ ทั่วประเทศนะ โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ สามารถติดต่อสมัครได้ในวันและเวลาราชการนะคะ ก็ตั้งแต่ 8:30 นถึง 4:30 นค่ะซึ่งผู้สมัครไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบแต่อย่างใดนะคะ โดยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดทุกจังหวัดค่ะ ยกเว้นจังหวัดสมุทรปราการ สมุทรสาคร และสิงห์บุรีนะคะ ยกเว้นเพียงแค่ 3 จังหวัดนี้นะ นอกนั้นได้หมดเลยนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครเบื้องต้นค่ะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะคะ มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์เป็นเกษตรกร บัณฑิตจบใหม่ ผู้ว่างงาน กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่น และชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็ได้นะคะ นี่คือกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในข่ายนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมัครได้นั่นเองค่ะ โดยกรมพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชนเขาจะประกาศรายชื่อผู้สมัครวันเวลาและสถานที่สอบนะคะ ระเบียบเกี่ยวกับการสอบต่างๆด้วย ก็จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกทางเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดด้วยค่ะ แล้วก็จะติดประกาศที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอด้วยนะคะ ติดทั้งที่จังหวัดแล้วก็อำเภอเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปติดต่อสมัครได้นะคะ สำหรับใครที่กำลังหางานหรือว่าว่างงานอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ